ความรวยและเงินทองนำสู่อำนาจ อำนาจที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยมากขึ้น และทำให้พวกเขามีอภิสิทธิ์มากขึ้นอีก พวกเขาจึงหยุดรวยไม่ได้ แต่ถ้าถามพวกเขากลับไปว่าพวกเขารวยเพื่ออะไร พวกเขาอาจจะลืมไปแล้ว พวกเขาอาจจะลืมไปแล้ว ว่าแรงงานสร้างปราสาทแต่ถูกทิ้งไว้อยู่ในสลัม ผู้ใช้แรงงานสร้างความมั่งคั่งมหาศาลแต่ถูกทิ้งไว้อยู่กับความยากจน ความร่ำรวยของผู้คนในประเทศนี้เป็นความวิตถาร พวกเขาสะสมอย่างไม่สิ้นสุด สิ่งที่ผมอยากย้ำให้ทุกท่านเห็น พวกเขาอยู่ในสังคมนี้กันได้อย่างไร ชนชั้นนำของเรา ชนชั้นนำที่อยู่ในสังคมที่เหลื่อมล้ำมากๆ มีความแตกต่างทางชนชั้นมาก มากมายมหาศาล พวกเขาอยู่ได้อย่างไร พวกเขามีเพียงแค่หยิบมือเดียว พวกเขามีโอกาสในสังคมที่เหลื่อมล้ำที่เต็มไปด้วยคนยากจน พวกเขาสร้างค่านิยมที่บูชาคนรวยทำให้พวกเรารู้สึกใกล้ชิดกับพวกเขา ผมเคยตั้งคำถามว่า ทำไมคนส่วนมากถึงเห็นใจคนรวย มากกว่าที่จะออกมาปกป้องคนจนด้วยกัน บางทีก็อาจจะเป็นวาทกรรมที่พวกเขาสร้างขึ้นมาว่าถ้าเราทำงานหนักมากพอ เราก็จะสามารถเป็นแบบพวกเขาได้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ คนรวยกับคนจนใกล้ชิดกันในแง่ของศีลธรรม คนรวยหรือว่ากลุ่มชนชั้นนำทางเศรษฐกิจ พวกเขารักคนจน เพราะคนจนเป็นทั้งแรงงาน เป็นผู้ผลิตอาหารให้แก่พวกเขา เป็นผู้บริโภคในธุรกิจของพวกเขา พวกเขาทำงานแล้วก็บริโภคในอุตสาหกรรมของพวกมหาเศรษฐี ชนชั้นนำรักคนจนมาก เขาไม่ได้รังเกียจคนจน พวกเขาเอ็นดูและก็เมตตา แต่พวกเขารังเกียจความจน พวกเขารู้สึกกับคนจนได้เหมือนกัน เหมือนกับเรื่องราวในละครหลังข่าวที่มีเรื่องชวนเศร้า มีเรื่องโศกนาฏกรรม มีตอนจบ เมื่อละครม่านของละครปิด โทรทัศน์หรือหนังสือถูกปิดลง พวกเขาก็ไม่สนใจคนจนอีกต่อไป แต่พวกเขารังเกียจความยากจน พวกเขาจึงสร้างกำแพงที่สูงมากขึ้น ไม่ได้ป้องกันคนจน แต่ป้องกันความยากจน ป้องกันอาชญากรรม ป้องกันความสิ้นหวังจะระบาดเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพวกเขา พวกเขาเนรมิตโรงเรียนนานาชาติหลังคาแพง โรงพยาบาลเอกชนที่หรูหรา บ้านชานเมืองที่ใหญ่ราวกับวัง งานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยผู้คนชนชั้นสูง ทั้งหมดเพื่อกั้น ความยากจน ไม่ให้ไต่ข้ามกำแพงมา แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าทุกกติกามีข้อยกเว้น พวกเขาสร้างกติกาขึ้นมามากมาย แต่ทั้งหมดนี้ก็ให้พวกเขาสามารถที่จะควบคุมคนในสังคมนี้ต่อไปได้ ความมั่งคั่งของพวกเขาไม่เคยเพียงพอ อุปมาเหมือนกับว่าพวกเขาเก็บเงินไว้ในคลังขนาดใหญ่ ที่เราจินตนาการไม่ออกเลยว่าเงินมากมายของพวกเขาที่ซุกไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของตู้เซฟจะถูกเอามาใช้เมื่อไหร่ ที่ดินแปลงไหนที่พวกเขากว้านซื้อมาท่ามกลางผู้คนไร้บ้านและเหน็บหนาวที่ไม่มีที่ซุกหัวนอนที่ผู้คนต้องเป็นหนี้มหาศาล ธุรกิจการศึกษาที่สร้างความมั่งคั่งให้แก่พวกเขา แต่ยังมีเด็กมากมายที่ต้องกู้กยศกำไรและเงินปันผลของพวกเขามากมายเทียบเท่ากับรายได้ของคนที่ทำงานทั้งชีวิต แต่คนเหล่านี้ไม่เคยพอ ความรวยและเงินทองนำสู่อำนาจอำนาจที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยมากขึ้นและทำให้พวกเขามีอภิสิทธิ์มากขึ้นอีก พวกเขาจึงหยุดรวยไม่ได้ แต่ถ้าถามพวกเขากลับไปว่าพวกเขารวยเพื่ออะไรพวกเขาอาจจะลืมไปแล้ว พวกเขาอาจจะลืมไปแล้ว ว่าแรงงานสร้างปราสาทแต่ถูกทิ้งไว้อยู่ในสลัมผู้ใช้แรงงานสร้างความมั่งคั่งมหาศาลแต่ถูกทิ้งไว้อยู่กับความยากจน ความร่ำรวยของผู้คนในประเทศนี้เป็นความวิตถารพวกเขาสะสมอย่างไม่สิ้นสุด แต่ทุกท่านครับ ความรวยของพวกเขากลับทำให้พวกเขามืดบอด และผมค่อนข้างมั่นใจ ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ พวกเขาน่าเวทนามากขึ้น เพราะเขาไม่ตระหนักว่าอำนาจของคนธรรมดาเสียงของคนธรรมดาที่สร้างโลกนี้ขึ้นมา เสียงของคนธรรมดาที่ยืนยันว่าคนเท่ากันจะมาถึง เสียงของเด็กธรรมดาที่ไร้อำนาจ ที่กล้าหาญที่จะต่อสู้และเดิมพันทุกอย่างที่เขามี เพื่อให้ประเทศนี้เป็นรัฐสวัสดิการ สุดท้ายครับทุกท่าน เป็นคำพูดหนึ่งของเด็กอายุสิบแปดที่ผมมีโอกาสได้คุยกับเขาในวันที่เขามาเป็นนักศึกษาวันแรก ยังก้องอยู่ในหัว เขาบอกกับผมว่าหนูรู้ว่าคนอย่างหนูไม่มีปัญญาย้ายประเทศหรอก เงินค่าตั๋วเครื่องบินจะมาจากไหนภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง แต่เธอบอกผมว่าเธอมั่นใจว่าเธอมีปัญญาทำให้ประเทศนี้เป็นรัฐสวัสดิการ และเพราะพวกเราเป็นมนุษย์ครับ ที่เราสามารถเจ็บปวดกับผู้คนคนอื่นได้ เราไม่ต้องท้อง และเราต้องอยากให้มีการลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวัน เราไม่ต้องมีลูกเรียนมหาวิทยาลัยเราถึงอยากให้เรียนมหาวิทยาลัยฟรี เราไม่ต้องมีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เราอยากให้มีเงินบำนาญทั่วหน้า เพราะเรายังเป็นมนุษย์ที่เรายังเจ็บปวดกับผู้อื่นได้ และเราคู่ควรกับสังคมที่เสมอภาคกว่านี้คู่ควรกับรัฐสวัสดิการขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับผม
ดู clip จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon tv โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ